โอ้ยวันนี้รู้สึกหิวจังเลยไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์กินดีกว่า
โอ้ดีมากเลยค่ะ ใส่ผักด้วยนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
และตามด้วย นี่ค่ะฝาขนมปังกลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วค่ะ
ลืมไปเลยขอโทษค่ะ อุ้ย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 อาหารน่ากิน คุณนกเล็กนี่เอง ขอถ่ายรูปเป็นแฟนของคุณนกเล็ก
วันนี้นะคะ ครูนกเล็กกับน้องถูกใจเนี่ย ก็มีนี่ค่ะเพโดเห็นไหมคะ เป็นเพโดวันนี้มาในรูปแบบของแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
ว้าวเครื่องตัวเล็กจังเลยค่ะคุณแม
อืม จ้าเป็นขนมปังแล้วก็มีเนื้ออยู่ตรงนี้นะคะ
่
มีหัวหอมด้วยมีไส้กรอกค่ะ ข้างในนี้ ด้านบนก็จะเป็นพิมพ์ผักนะคะ เอาไว้สำหรับใส่ซ้อนๆเป็นแฮมเบอร์เกอร์อ่าใส่อันนี้ลงไป
คุณ
ก็จะสามารถบีบออกมาได้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นจานค่ะสำหรับใส่แฮมเบอร์เกอร์มีอ่าพวกเนื้อหรือว่าหมูบดนะคะ ที่อยู่ในแฮมเบอร์เกอร์ แต่ตอนนี้แม่ต้องทำขนมปังก่อนนะคะ เพื่อที่จะเตรียมทำเป็นสปาเกตตี้นะคะ
คุณแม่คะสีสีอะไรถึงทำซอสได้อะคะ
สีอะไรเหรอคะสีเหลือง
ผสมสี ค่ะเปิดให้หน่อยค่ะ
เต็มเต็มเต็มเอ๊บพอแล้วลูกอ่าได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องเขี่ยๆมือออกปึ๊บปึ๊บอ่า นี่ โอ้ค่ะ โอเค อ่ะ อืม เดี๋ยวเรามาเตรียมอาหาร
อืมใจขอมีหน่อยนะคะ
ชุดใหญ่ ปาร์ตี้แฮมเบอร์เกอร์ นี
ใจจะทำเฟรนช์ฟรายนะคะ
่ เหมือนมะเขือเทศไหมคะ
ใครจะกินเฟรนช์ฟรายบ้างเหรอคะ
โอเค อ่ะ เอาเฟรนช์ฟรายโอเค
โอ้ โอ้โอ้
โอ
โอ้ คุณแม่เอามีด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 
มีดตัดเลยค่ะ
อือ
โอเคว้าว
เดี๋ยวน้อง
เหมือนเลยนะคะ อ่ะ
ค่ะ
โอเค อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวเราได้ผักแล้วค่ะ ชึบ ว้าว ผัก เหมือนผักไหมคะ
ผักก็มีประโยชน์
เออ เราเราวางไว้ก่อน
ผักก็มีคุณแม่คะซิกแซกซิกแซกอันนี้ต้องเป็นอะไรเหรอคะ
ใส่นี่เลยค่ะ เอ๊ซิกแซกอันนั้นรู้สึกว่าน่ามันน่าจะเป็นพวกมังยองเนสหรืออะไรอย่างเงี้ยลูก ว้าว เราได้เนื้อแล้วค่ะ โอเค พักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งแต่งเติมทีหลังนะคะ ฟึบ อาจจะ เย้ เราได้ไส้กรอกแล้วออก อ่า เราเดี๋ยวเราพักไว้ก่อน อืม ปึ๊บ <laughs> นี่หอมทอด มันจะเป็นวงๆแบบนี้ หอมใหญ่ทอด
ลูกสี่เหลี่ยม
กรีดเป็นเส้นตรงนี้
อย่างนี้ค่ะ
อ่า พอ ยกขึ้น โอเค เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า ได้ละ โอเคค่ะ ว้าว ได้ชีสแล้วค่ะ นี่เป็นชีสแผ่น
แต่มันไม่เหมือนเลย
เหมือนเลยค่ะ เหมือนมากเลยเนี่ย อ้าว ทีนี้เรามาประกอบอาหารกันได้แล้วค่ะ
โอ้ยวันนี้รู้สึกหิวจังเลยไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์กินดีกว่า สวัสดีค่ะวันนี้ขอซื้อแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
โอ้โห ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ของร้านเราเนี่ย ขายดีมากเลยค่ะ เหลือเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นเองค่ะลูกค้า
โอ้ดีจังค่ะที่ฉันมาร้านเจ๊ ชุมพรพอดีเลยค่ะ
คุณรู้ได้ยังไงคะว่าฉันเป็นเจ๊ชุมพรนะ
เอาฉันรู้ฉันเห็นป้ายค่ะ
โอ้โห แต่ป้ายร้านดิฉันเนี่ยมันคือร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
แฮมเบอร์เกอร์ร้านชุมพร
โอเค แหม อ่ะ คุณต้องการแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะบริการเต็มที่เลยค่ะ แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยใส่ เนื้อลงไป ตามด้วยชีสค่ะ คุณชอบชีสใช่ไหมคะ
ค่ะ
มะเขือเทศชอบไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห ดีมากเลยค่ะ ใส่ผักด้วยนะคะ คุณลูกค้า
ค่ะ
และตามด้วย นี่ค่ะ ฝาขนมปังกลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วค่ะ ว้าว น่าทานจังเลยค่ะ คุณลูกค้า
แถมเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ
โอ้โห ขอ ขอแถมได้ยังไงคะ เฟรนช์ฟรายเนี่ย ทางร้านของเราเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น เป็น signature ของร้านนะคะ เพราะว่าเฟรนช์ฟรายของเราเนี่ย กรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยมาก เราไม่สามารถแถมได้ค่ะ คุณลูกค้าต้องสั่งเพิ่มนะคะ
เออ
สนใจจะสั่งเพิ่มไหมคะ
สนใจค่ะสนใจค่ะ
สนใจใช่ไหมคะ
อุ้ยในเห็นเห็นอยากเอาไป ทำแฟชั่น and
อะไรนะคะ คุณลูกค้า
ทำแฟชั่น and ninja
อีกทีสิคะ
ทำแฟชั่น and ninja
ขอชัดๆอีกทีหนึ่งค่ะ
ทำแฟชั่น and ribbon
ไม่เหมือนกันสักครั้ง คือทางร้านของเราเนี่ยช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ หากซื้อเฟรนช์ฟรายคู่กับแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ทางร้านเราแถมนี่ค่ะ ไส้กรอกค่ะ และ หอมทอดค่ะ คุณลูกค้าจะรับด้วยเลยไหมคะ
รับด้วยเลยค่ะ
โอ้โห
กำลัง ทอดมันเลยค่ะเนี่ย
นี่ค่ะ คุณลูกค้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญรับประทานได้เลยค่ะ
ขอบคุณสัตว์อิหลีจัดเต็ม
เป็นยังไงบ้างคะ เฟรนช์ฟรายของเราเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ย แซ่บอีหลีอยากทำเองค่ะ
โอ้โห อยากทำเองเลยเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะ มันเป็นสูตรลับ สูตรเด็ดของทางร้านนะคะ เราไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ ว่าเราจะทำอย่างไรให้มันแซ่บขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ลืมไปเลยขอโทษค่ะอุ้ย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 อาหารน่ากินคุณนกเล็กนี่เองขอถ่ายรูปเป็นแฟนคลับคุณนกเล็ก อ้าวคุณนกเล็กนี่เองทำไมถึงหน้าแปลกๆเป็นแฟนคลับลูกดูทุกวันเลยค่ะ
โอ้ย
ขอ
จำได้ด้วยเหรอคะ
ขอ ค่ะ
แหม ดีจังเลยค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
จะลงโพสต์แฟนให้ให้ลูกดู ลูกชอบดูจนไม่หยุดเลยค่ะ
โอ้โห ถ้าดูอย่างเงี้ย ต้องให้ลูกเนี่ยดูให้เป็นเวลานะคะ
ค่ะ
อย่าให้ดูบ่อยมากนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญต้องอ่านหนังสือด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายคาเฟ่กันหน่อยนะคะ
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแต่ว่าต้อง
ค่ะ
ให้คุณลูกสาวเนี่ยดูให้เป็นเวลาเวลานะคะ
ค่ะ
ต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะคะ
ค่ะ
ช่วยเหลืองานบ้านด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายกัน อืม
อืม
เอามาถ่ายรูปด้วย
พอเถอะค่ะ
อืมอีกเรื่องนึงค่ะ เฮ้ยขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจะโทรหาลูกสาวให้ดูค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณนกเล็ก
สวัสดีค่ะ
คุณนกเล็กดูติดตามทุกวันเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
คุณนกเล็กทำไมคุณนกเล็กถึงสวยกับน้องถูกใจน้องถูกใจอยู่ไหนคะ
<laughs> โอ้น้องถูกใจเหรอคะ ตอนนี้น้องถูกใจไม่อยู่ค่ะ
น้องถูกใจไปเรียน
อ๋อ น้องถูกใจไปโรงเรียนค่ะ
คุณนกเล็กมาซื้อของเล่นใช่ไหมคะ
อ๋อ เปล่าค่ะ วันนี้มาทำธุระค่ะ
ชื่อน้องน้ำตาลนะคะ
อ๋อ ชื่อน้องน้ำตาลเหรอคะ
ใช่ค่ะน้องน้ำ
ขอบคุณมากนะคะ
น้องน้ำตาลติดตามทุกวันเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ น้องน้ำตาล
โอ้คุณนกเล็กกิ้งสวยเหมือนน้องลูกใจเลยค่ะตาโบเบเลย
<laughs> ขอบคุณมากนะคะที่ชมนะคะ
คุณนกเล็กคุณนกเล็กสวย เวอร์มากเลยค่ะ
อะไรนะคะ
คุณครูนกเล็กรัดเวอร์ครูนกเล็กต้องไปออกนางแบบมาน้องถูกใจเลยนะคะ
<laughs> ออกนางแบบที่ไหนคะ
ชลบุรีค่ะ
อ๋อชลบุรีเลยเหรอคะ ต้องไปออกนางแบบที่ชลบุรีเหรอคะ
คือที่ติดจมจนปากโบ ตาก็กว้างเลยค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ครูนกเล็กทำไมครูนกเล็กหน้าตาเหมือนง่วงเลยล่ะคะ
<laughs> ก็ครูนกเล็กง่วงแล้วนี่คะพอเถอะค่ะ
ครูนกเล็ก ครูนกเล็กเสียงครูนกเล็กสงสัยเสียงของหนูเสียงแปลกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสียงหนูไปทำเสียงเกาหลีอันนี้มาค่ะ
ไปทำอะไรมานะคะ
เกาหลีค่ะ
ไปทำเกาหลีมา ไปทำเสียงที่เกาหลีมาเหรอคะ
เกาหลีชื่อเกาหลีมินิฮูค่ะ ครูนกเล็กเอาตุ๊กตาของน้องถูกใจเนี่ย ตุ๊กตาของน้องถูกใจสวยไปถึงโลกฟ้าเลยนะคะเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
คุณนกเล็กฝากบอกน้องถูกใจว่าพี่มินี่จู โทรมาจากที่เสียงไทยคุณนกเล็กก็ บอกเบอร์น้องถูกใจแล้วก็โทรมาหาน้องมินนี่ต่อนะคะแล้วโอ้มินนี่จะบอกเบอร์ให้นะคะ
ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
ศูนย์ ศูนย์แปดเก้าสี่ห้าหกค่ะ
<laughs>
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะโอ้ยสวยที่มันจะมีเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
คุณก็เลิศเวอร์ไปเลย
เลิศเวอร์ เลิศเวอร์
โอเคค่ะขอบคุณอะไรกัน
กดตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณต้องกดตรงนี้ค่ะ อ่า อันนั้นมันถ่ายรูปค่ะ
โอเควันนี้สวย
เอาออกค่ะกดทีเดียว เอาออกเลย
ตาโบเลยค่ะ โอ้ยก็สวยมาก เลยค่ะ โอ้ยคุณแม่อยากไปจุ๊บคุณแม่ อยากไปจุ๊บคุณน้องแรกค่ะคุณแม่คุณแม่กระแทกกระจกให้หนูด้วยจากกระจก ไปจุ๊บคุณนกเล็กหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอาพอแล้ว
อืม
Awesome.
I mean, get to get that to understand Good. My baby get to birthday. Date on the Yeah.
พออย่างเนี่ย
พอยังถูกใจ
อ๋อแม่จะหลับกลางอากาศแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เด็กๆนะคะ หากจะดูคลิปวิดีโอเนี่ยก็ต้องดูให้เป็นเวลานะคะ ที่สำคัญต้องทำการบ้านทำงานบ้านให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยดูเนาะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กและนะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
อย่าลืมกดติดตาม ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ